คลิปนี้จะเป็นการแนะนำระบบการเติมเงินและถอนเงินของระบบ GU 1688 หากลูกค้าต้องการที่จะเติมเงินลูกค้าสามารถเข้าที่เมนูด้านซ้ายและคลิกที่เติมเงิน ให้ลูกค้าเลือกบัญชีที่จะโอนเข้าตามจุดประสงค์ที่ต้องการโอนเงินเข้ากับบริษัท เพื่อชำระค่าบริการต่างๆ ขั้นตอนการทำรายการเติมเงิน ให้ลูกค้าเลือกบัญชีที่โอนเข้ามา กรอกวันที่เวลาที่โอน และยอดเงินที่โอนให้ชัดเจน พร้อมทำการแนบสลิปโอนเข้ามาในระบบ โดยสลิปนี้จะเป็นสลิปที่ใช้ในการทดลอง จึงต้องทำการเซ็นเซอร์ข้อมูลทั้งหมด แต่หากในรายการจริงลูกค้าไม่ต้องเซ็นเซอร์นะครับ และคลิกที่เติมเงินเป็นอันจบขั้นตอน เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ยอดโอนและสลิปถูกต้องเงินจะเข้าสู่ระบบทันที ส่วนการถอนเงินลูกค้าสามารถถอนเงินได้ตามเมนูที่แสดงในวิดีโอ ระบบจะให้ทำการเลือกธนาคารที่จะโอน หากไม่มีข้อมูล ให้ลูกค้ากดที่จัดการบัญชี และทำการสร้างบัญชีธนาคาร ให้ลูกค้าทำการเลือกธนาคารของตนเอง และทำการกรอกชื่อบัญชี เลขบัญชี สาขา และเมื่อมั่นใจแล้วว่าข้อมูลถูกต้อง ให้ลูกค้าทำการกดบันทึก ระบบจะสร้างบัญชีของลูกค้าเพื่อไว้ใช้ถอนเงิน ให้ลูกค้ากลับไปที่เมนูถอนเงิน และทำการเลือกบัญชี และระบุจำนวนเงิน เมื่อข้อมูลถูกต้องแล้วให้กดสร้างรายการถอนเงินและกดยืนยัน เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะโอนเงินให้กับลูกค้าภายใน 24 ชั่วโมง